สวัสดีครับ กลุ่มพวกผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนใบหินเจียนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ 1นะครับ ประแจขันหินเจียนะครับ 2นะครับ ใบหินเจียนะครับ ที่จะเปลี่ยนครับ 3ตัวหินเจียนะครับ
เราเริ่มขั้นตอนที่1กันเลยครับ ขั้นตอนที่1กด ปุ่มล็อกหินเจียตรงบริเวณหัวหินเจีย เพื่อล็อก 2นำประแจหินเจียมา ขันน็อตออก 3นำใบที่เราจะเปลี่ยน เข้าไปแล้วก็ล็อกให้
กลุ่มพวกผมขอจบการสาธิตการเปลี่ยนใบหินเจียเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ